ฝันเห็นกระเบื้องปูพื้น ช่วงเนี้ยให้ระวัง คุณมีเกณฑ์จะทะเลาะวิวาท คุณมีเกณฑ์จะทะเลาะวิวาทกับคนใกล้ตัวเกี่ยวกับปัญหาทางด้านการเงิน จะมีคนทางไกลติดต่อมา จะมีคนทางไกลติดต่อมา ท่านจะได้รับข่าวดีในเรื่องธุรกิจ ท่านมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ การค้าการขายกำไรเนี่ยจะมีกำไรงาม ธุรกิจการงานของท่านเนี่ยจะมีความก้าวหน้า จะมีเพื่อนเก่าที่ไม่ได้เจอกันนานแล้วติดต่อมา จะมีเพื่อนเก่าที่ไม่ได้เจอกันนานแล้วติดต่อมา คนคนนี้อาจจะเป็นทหาร ตำรวจ หรือเป็นนักบัญชี เป็นนักฟิสิกส์ นักบัญชี นักฟิสิกส์ จะมีเพื่อนเก่าติดต่อมา ท่านมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครอง ธุรกิจการค้าเนี่ยดี แต่ให้ระวังจะมีเรื่องทะเลาะวิวาทกับคนในบ้าน และมีเรื่องมากระทบจิตใจ ช่วงนี้ให้ท่านเนี่ยตั้งใจทำงาน ตั้งใจเก็บเงิน จะมีข่าวดีเข้ามา แล้วก็ให้ระวังนะคะ จะมีคนที่จะมีคนที่แบบกำลังเดือดร้อนเรื่องการเงินน่ะ มายืมเงินคุณ เลขนำโชค ห้าหนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สอง ห้าหนึ่ง ศูนย์สอง ขอให้ท่านโชคดีค่ะ